ปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล Miss Thailand Universe ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พร้อมคณะ เริ่มคุ้นเคยกับการให้สัมภาษณ์มากขึ้นค่ะ หลังจากได้มีโอกาสไปขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนตามสื่อต่างๆ เมื่อวานนี้ อาทิหนังสือพิมพ์บ้านเมือง มติชน ดาราเดลี่ ทีวีอินไซต์และมายาชาแนลค่ะ ส่วนวันนี้สาวๆ ได้เดินทางไปขอบคุณสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า โดยพลโทอำนวยทองสุโชติรองผู้อำนวยการสถานีเป็นผู้ให้การต้อนรับค่ะ ต่อด้วย True Insight Modern Nine ที วี นายสิทธิศักดิ์เอกพจน์รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ให้การต้อนรับ พร้อมขอบคุณพี่ๆนักข่าวรายการ Nine Entertain ค่ะ จากนั้นเดินทางไปขอบคุณนิตยสารอุ๊ปส์และรายการดาวกระจาย มาที่นี่ทำให้สาวๆปลื้มใจไม่น้อย เพราะมีแฟนๆรุ่นจิ๋วมาขอถ่ายรูปด้วยล่ะค่ะ
ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่บ้างเวลาให้สัมภาษณ์นะคะ
พี่ๆนักข่าวทุกคนก็น่ารักค่ะ ให้การต้อนรับพวกเราทุกคนเป็นอย่างดี
เหมือนเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะคะ ได้เห็นการทำงานของพี่ๆสื่อมวลชนต่างๆนะคะ ก็ทำให้เรามีความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ
รู้สึกว่าสักวันหนึ่งอยากจะเป็นพี่ๆสื่อมวลชนเหมือนกันค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ ที่คอยสนับสนุนพวกเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็ติดตามพวกเราตลอดมาค่ะ